เรามาภาวนาเพื่อให้จิตใจของเราเป็นที่พึ่งของตัวเอง ต้องใช้คุณธรรม สามอย่างคือสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว อัตตปะ ความเพียร เอาใจใส่จริงๆ เพราะความสุขของเรามาจากไหนก็มาจากจิตใจที่อบรมดีแล้วถ้าใจไม่ได้อบรมมันก็กลับกลอกได้ง่ายที่สุด อย่างท่านบอกว่าก็ไม่มีข้อเปรียบเทียบ ความเร็วของใจที่กลับตัวเองได้ เพราะฉะนั้นถ้าใจของเราอยู่ในทางที่ดีเราก็พยายามอย่าให้มันกลับ ให้มันอยู่ในทางที่ดีเสมอไป นี่ต้องใช้สติสัมปชัญญะ และความเพียร ให้จิตใจของเราเข้มแข็ง ถ้าใจของเราอยู่ในทางที่ไม่ดีก็ให้มันกลับได้นะ แต่โดยอาศัยคุณธรรมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่เรามาอบรมจิตใจของเราดูลมหายใจเข้าออกแล้วนึกพุทโธพุทโธแล้วก็นึกถึง อาการสามสิบสองก็แล้วแต่ อะไรเป็นอารมณ์ของเราที่ใจของเรายินดีที่จะอยู่ เราก็เอาอารมณ์นั้น และปรับจิตใจของเราให้มันอยู่กับอารมณ์นั้นจริงๆ ใจของเราจะได้กลายเป็นใจที่ไว้ใจได้ พึ่งได้ที่เราว่าเราพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ทางที่ดีที่สุดก็สร้างคุณธรรมของท่านไว้ในจิตใจของเรา เราจะได้มีที่พึ่งโดยตลอดไปไหนก็ไปด้วยกัน ไม่อยู่ห่างเหิน อยู่ใกล้ชิดกับตัวเราตลอดเวลา